สวัสดีครับผมเพชรพารวยสวัสดีซี่สุผู้สุคนครับผมมื้อนี้สิมา ตามแนวทางลาวพัฒนาของพ่อแต้มวันจันทร์ที่สิบห้าพฤษภาคมสองห้าหกหก ส่วนของพ่อแต้มก็เข้ามาสี่งวดติดเข้าตรงๆมาสี่งวดติดเด้อพี่น้องเด้อ มื้อวันศุกร์ก็เข้า สี่ศูนย์ตรงๆของพ่อแต้ม มื้อวันศุกร์นั่นก็เลขก็ออกศูนย์เจ็ดเจ็ด เลขล่างก็ออกสี่ศูนย์ของพ่อแต้มก็เข้าสี่ศูนย์ตรงๆลาวพัฒนาพ่อแต้มเข้ามาแล้ว สี่งวดติดๆเด้อพี่น้องเข้าตรงๆพร้อมก็ ไปเบิ่งคลิปย้อนหลังของพ่อแต้มก็ได้เด้อพี่น้องเด้อว่าเข้ามาจากงวดแล้ว เอาเข้ามาตามกันต่องวดวันที่ วันจันทร์ที่สิบห้าแนวทางของพ่อแต้ม สิบห้า สองห้าหกหก ลาวพัฒนา ลาวพัฒนาพ่อแต้ม ส่วนเลขติดเลขวิน ส่วนเลขติดเลขติดเลขวิน เลข เลขติดเลขวิน บน ล่าง เลขติดเลขวินบนล่างก็มี ห้า หก เจ็ด หนึ่ง สอง สามเลขติดเลขวิน ขั้นจับมามันก็สิได้เก้าคู่เก้าหางขั้นเต็มชุดเต็มคู่เนาะพี่น้องเนาะขั้นจับ ก็สิได้เก้าคู่เก้าหาง แต่พอแต้มจับคู่ให้แค่ ให้แค่หกคู่ ขั้นจับเต็ม ขั้นจับเต็มชุดเมื่อนี้ก็สิได้เก้าคู่เนาะพี่น้อง ถ้าบ่มักพอแต้มจับให้ก็จับเอาอยู่ในนี่แหละพี่น้อง เอามาเบิ่งไปน้ำกัน ว่าพอแต้มไปจับคู่ให้ตัวใดแบบใดเนาะพี่น้อง บนล่างได้อพี่น้องได้อบนล่าง เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสอง หกหนึ่ง หกสอง ห้าหนึ่ง ห้าสอง พอแต้มจับให้ หกคู่เนาะพี่น้องขั้นจับเต็มคู่เต็มชุดกับมันก็สิได้เก้าคู่ แสดงว่าพอแต้มตัดสามเนาะพี่น้องนี่ตัดสามบ่มีสาม สามบ่มี เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสอง หกหนึ่ง หกสอง ห้าหนึ่งห้าสองอย่าลืมเด้อพี่น้องเอ้ย ของพอแต้มเขามาเขามาสี่งวดติดอยู่เด้อพี่น้อง ก็พิจารณาเบิ่งตรงเลขในใจตัวใดก็ได้ ส่วนเลขวิ่งบนล่าง วิ่งบนล่าง หนึ่ง และสอง หนึ่งกับสองเด้อพี่น้องเลขวิ่ง ถ้าพี่น้องบ่มักพอแต้มจับคู่ให้นี่หกคู่นี่ก็ ก็จับให้เต็มชุดก็ได้เด้อพี่น้องเก้าคู่นี่ ก็ขาดแต่แค่หลักสามเนาะครับท่านผู้ชมขาดหลักสามขั้นเอาหลักสามมาจับนี่ก็สิได้เก้าคู่พอแต้มตัดออกไปคือบ่มีเนาะพี่น้องถ้าพี่น้องมักสามก็จับเอาได้ได้พี่น้องเด้อ จับเอาได้ ก็สิได้เก้าคู่เก้าหาง ส่วนเลขติดเลขวิ่นของพ่อแต้มก็มีห้าหกเจ็ดแล้วก็หนึ่งสองสาม พ่อแต้มจับคู่ให้หกคู่หกหางก็มีเจ็ดเจ็ดหนึ่งเจ็ดสองหกหนึ่งหกสอง ห้าหนึ่งห้าสองเนาะพี่น้องแคปหน้าจอตามนี้นะครับเด้อ ไปพิจารณาเบิ่งแนวทางของพ่อแต้ม แนวทางลาวพัฒนา เอาขอบบุญขอบคุณพ่อแต้มหลายครับผม พี่น้องเฮาก็แคปหน้าจอตามนี้นะครับเด้อแนวทางลาวพัฒนา เมื่อแรงสองทุ่มครึ่งขอให้โชคๆมันๆเรื่อยๆแห่งสุขสุขคน อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพจพารวยนะครับเด้อ เอฟ ซี เก่า เอฟ ซี ใหม่ก็อย่าลืมก็ขอบบุญขอบคุณหลายๆครับผมที่เขามารับมาส้ม เพจพารวย คลิปหน้าพอกันไหมคลิปนี้สวัสดีครับผม